พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน New Age 101 นะครับ ช่อง Free Mind นะครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องรหัสพันธุกรรม DNA นะแล้วก็พลังงานคอสมิก แล้วก็โหราศาสตร์ โอ้ยสามอย่างนี้มันเชื่อมต่อกันยังไงเนาะ โอเค จริงๆแล้วอ่ะผมมีซีรีส์ วิดีโอชุดหนึ่งนะครับที่เคยอธิบายคล้ายๆอย่างเงี้ยมาแล้วนะ ในพุทธศาสตร์ควอนตัมนะครับมี 18 ตอนนะครับ 18 ตอนนะ ลองไป search ดูนะพุทธศาสตร์ควอนตัมนะครับ นะโอเคเรามาเริ่มกันนะครับ รหัสพันธุกรรมหรือ DNA เกิดจากอะไร เกิดจาก กรรมมโนกรรมก่อนเลยนะคือกระแสจิตของเราเนี่ยมัน เป็นรูปร่างของกระแสจิตเนี่ยนะครับ เป็นรูปคลื่น ที่เป็นเกลียวคู่เนี่ยนะครับนะ เกลียวคู่พวกนี้นะเป็นพลังงานควอนตัมครับ พอทะลุทะลวงไปถึงวัตถุไหนก็ตามนะครับ สมมติเรามองวัตถุอย่างหนึ่ง นะพลังงานจิตของเราเนี่ย มันทะลุทะลวงเข้าไปในอะตอมของ วัตถุธาตุเหล่านี้นะครับแล้วก็ฝังประทับอยู่ นั่นคือตรงนี้เป็นมโนกรรมที่ประทับอยู่นะในทุกๆสิ่ง นะ เป็นกรรมที่ผูกมัดเนี่ยผูกมัดผูกพันนะแล้วก็เป็นวิบากที่ต้องใช้คืน นะครับทีนี้คือมันจะมีความเฉพาะตัวของพันธุกรรม DNA อยู่นะครับของแต่ละคน ก็คือจิตของแต่ละคนเนี่ยคลื่นความถี่ไม่เหมือนกันเลยนะครับ มันมีเป็นพลังงานจำเพาะนะครับพลังงานจำเพาะนะมันไม่ใช่พลังงานแบบเป็นสากลแบบ นิโรธนิพพานนะครับ นะทีนี้คือพอทุกอย่างเนี่ยมันประทับอยู่ ในสรรพสิ่งทั้งหลายแม้กระทั่ง เรามอง เราคิดถึงนะกระแสจิตไปถึงนะครับมันประทับนะมันผูกมัดนะครับนะกลายเป็นวิบากที่ต้องชดใช้กับสิ่งเหล่านั้นนะครับต้องมาวนเวียนใช้ในชาติต่อไปนะครับ นะทีนี้คือไอ้ตัว DNA แล้วก็รหัสพันธุกรรมเล็กๆเนี่ยไอ้ที่เขาใช้ เอาตัวอักษรแทนว่า A G C T อะไรแล้วแต่นะครับผมจำไม่ได้ นะแล้วก็มีรหัสโครโมโซม23คู่แล้วก็แล้วแต่นะครับ พวกนี้ มันบันทึก กรรมของเราไว้นะครับบันทึกไว้หมดเลยนะ แล้วก็พวกนี้มันจะเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ นะทีนี้คือมันเปลี่ยนแปลงจากอะไรบ้างนะครับ เปลี่ยนแปลงจากพลังงานคอสมิกครับ พลังงานคอสมิกที่เข้ามาจากโลกเนี่ยเข้ามาในโลกนี่แหละนะ หรือว่าพลังงานจากโลกเองก็ตามที่มันเปลี่ยนแปลงไปตอบสนองต่อคอสมิก นะครับพลังงานคอสมิกมาจากไหนบ้างมาจากดาวต่างๆที่แผ่พลังงานออกมานะครับเข้ามานะก็คือโลกเราหมุนใช่ไหมแล้วก็ดาวต่างๆในสุริยจักรวาลก็หมุนใช่ไหม ทีนี้พลังงานคอสมิกก็จะเปลี่ยนแปลงไป นะครับเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับ พลังงานคอสมิกที่เปลี่ยนแปลงไปตามอัตราส่วนต่างๆนะครับเข้ามาถึงโลกมันทะลุทะลวงเข้าไปในทุกๆเซลล์ของเรานะครับ ทำให้ ไอตัว อะไรอะ ไอ DNA หรือว่ารหัสพันธุกรรมที่อยู่ภายใน โครโมโซมนะที่มันเป็น AGCT พวกนี้นะ มันจะปรับเปลี่ยนแบบ ตลอดเวลานะครับนะปรับเปลี่ยนตลอดเวลา นะบางอย่างก็เปิดขึ้นบางอย่างก็ปิดลงอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่ได้รู้กลไกละเอียดขนาดนั้นแต่ว่าจะรู้มันทำงานยังไงนะครับ นี่คือพอพลังงานคอสมิกเปลี่ยนนะครับ วิบากกรรมบางอย่างเลยเปิดออก บางอย่างเลยหมดไปอะไรเงี้ยนะ มันคือ พลังงานคอสมิกอ่ะเราไม่สามารถจะล่วงรู้อะไรได้มากนะครับ แต่ว่ามีศาสตร์หนึ่ง ที่ดูเหมือนจะรู้ <laughs> นะแต่ว่าคือแก้ไม่ได้นะครับแก้ไม่ได้นะ นั่นคือโหราศาสตร์นะครับโหราศาสตร์นี่ก็ดูเรื่องการเคลื่อนของดวงดาวอะไรเช่นอย่างนี้ใช่ไหม นั่นแหละมันก็จะพอดูได้ว่าช่วงนี้จะโดนอะไรยังไงคือเก็บจากสถิตินะเขาเก็บจากสถิตินะแล้วก็ดูเรื่องดวงดาวอันนี้คือเป็นการอ่านพลังงานคอสมิกที่มีผลต่อ มนุษย์อะไรเงี้ยนะแต่คือมันก็ขึ้นอยู่กับว่าใครดูแม่นมันดูไม่แม่น แต่ว่าคืออันนี้ไม่ได้ให้เชื่อนะครับ นะเพราะอะไรบ้างสุดท้ายแล้วหมอดู ก็ดูวิบากที่ปิดบังอยู่ไม่ได้เข้าใจไหมแล้วก็อย่างคือสิ่งที่หมอดูดู ให้ทุกคนนะครับแก้ไขไม่ได้ครับเป็นวิบาก เข้าใจไหม อันนี้คือ พลังงานควอนตัมที่ส่วนใหญ่ก็ไม่เข้าใจว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงนะครับแต่คือเหมือนกับผมก็อยู่ๆก็รู้ขึ้นมานะ รู้กลไกของมันนะครับ นั่นแหละอธิบายได้นะครับคือเมื่อก่อนก็มี ท่านหนึ่งญาติธรรมท่านหนึ่งนะครับ ดูดวงแหละดู แต่ดูสิ่งที่ปิดบังตัวเอง สิ่งที่กรรมมันบังอยู่ดูไม่ได้ดูไม่ออกเลยนะ แต่ถึงแม้ว่าจะดูเป็นดูได้นะมันบังปิดบังหมดนะครับ เรื่องความตายของคนใกล้ตัวคนในครอบครัวแล้วก็แล้วแต่มันดูไม่ได้นะครับนะมันปิดหมดครับ นะแล้วอย่างคือดูได้สุดท้ายก็ผิดก็มีนะครับ ดูผิดมันปิดบังอ่ะกรรมมันบังไม่ให้เห็นไม่งั้นจะไปแก้นะครับ นะส่วนที่แก้ไปแล้วกลายเป็นกรรมต่อนะครับคือหมอดูก็ซวยไปด้วยเพราะว่าอะไรปะเพราะว่า ไป ทำให้เขา ไม่ต้องรับวิบากนะหนีจากวิบากนะครับตัวเองก็รับไปด้วยนะครับ นะเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่คือผมไม่ได้ให้ไปเชื่อหมอดูนะครับนะ ดูได้แต่ว่าคือถึงแม้ว่าจะตรงคุณแก้มันไม่ได้ไง นะต้องใช้วิธีการ โปรดไปใช้อนุภาพโปรดไปนะครับใครไม่เข้าใจว่าใช้อนุภาพโปรดยังไง กรุณาเข้าไปดูในช่องร่มโพธิธรรมนะครับผมสอนอยู่นะ นั่นแหละคือไม่ต้องแก้ครับโปรดไปเลยนะเพราะสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะวิบากแบบไหนก็ตามจะดีจะไม่ดี นะชอบไม่ชอบ ปิดบัญชีที่ศูนย์ทุกคนนะครับปิดบัญชีที่ศูนย์เพราะว่าอะไรมันเป็นกฎของเขาเรียกว่ากฎ การอนุรักษ์พลังงานนะครับพลังงาน input กับ output นะพลังงานทุกอย่างนะ ทำออกไป100ก็ต้องคืนมา100นะนี่เป็นเรื่องกฎอนุรักษ์พลังงานนะครับนะ มันก็คือไม่ต้องไปหนี ไม่ต้องดิ้นหนีดิ้นสู้แล้วโปรดไปเรื่อยๆนะครับนะนี่คือความสัมพันธ์ของ รหัสพันธุกรรมทั้งหลายนะครับ แล้วเวลาที่ ผมสอนโพร่งนะครับในสัจธรรมไลฟ์นะครับ การโพร่งออกไปเนี่ยมันเป็นการส่งอานุภาพที่เป็นกลาง neutralize นะครับภาษาอังกฤษเรียก neutralize นะครับ นะเป็นกลาง ไม่จำเพาะคืออย่างพลังงานจิตของเราอ่ะมันจำเพาะไง จำเพาะคลื่นความถี่นะครับก็คือมันจะไปประทับอยู่กับธาตุธรรมตรงไหนก็ตามธาตุอนุธาตุตรงไหนก็ตาม มันจะล็อกตัวเองไว้นะครับจนกว่าเราจะไปใช้คืน เราจะไปรับพลังงานเหล่านั้นคืนมานะนี่คือการใช้กรรมใช้วิบากนะครับ ทีนี้คือพอ การโปรดเนี่ยคือการโพร่งเนี่ยนะครับอานุภาพเหล่านี้มันเป็นสากล คือไม่มีความจำเพาะว่าเป็นจิตของเราหรือของใคร มาโพร่งออกไปแบบไม่มีความหมายแบบไม่ตั้งไม่เจตนานะครับ นะ มันออกไป อานุภาพเหล่านี้นะพลังงานเหล่านี้ เป็นพลังงานที่เป็นกลางแล้วก็จะเป็นล้างวิบากกรรมที่มันตกค้างในทุกอนุธาตุไม่ว่าจะของใครก็ตามนะ ไม่ว่าจะของดวงจิตไหนก็ตามนะมันจะล้างนะครับล้างไป วิบากของสัตว์โลกทั้งหลายที่ตกค้างอยู่ในอนุธาตุทั้งหลายก็จะถูกปลดล็อกแล้วก็เบาบางลง นะครับนะสันมันคือเวลาเราโปรดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะอนุภาพเนี่ยจะทำให้ เรียกว่าวิบากกรรมของสารวัตรเนี่ย ลดลงลดทอนลงนะครับนะเข้าใจไหม อันนี้คือ ลักษณะหนึ่งของพลังงานนะครับนะ โอเคก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับ New Age 101นะ New Age 101 นะครับนะตอนหน้าไม่รู้ตอนอะไรเดี๋ยวมันขึ้นมาเองนะ โอเคก็เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ